ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
แขกรับเชิญคนต่อไปนะครับ
รายการ
จะบอกว่าเป็นครอบครัวที่ผมสนิทมากและอบอุ่นมากด้วยนะ สามี Family Man ที่กลัวภรรยาสุดๆเลยอ่ะบอกนะครับว่าตอนเนี้ยลูกสองแต่รักยังหวานไม่มีตกเลยนะฮะแล้ววันเนี้ยเขาจะมา item กับสำคัญที่สุดที่ทุกคนเนี่ยถ้ามีลูกแล้วจะต้องใช้ไว้ที่บ้านแน่เลยคุณชายชาตโยดมและคุณวิกกี้สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ สวัสดี
อุ๊ย
ะ
ครับ
นี่เขาเป็นคู่ดิฉันนะ
เออจริงๆแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ทุกเรื่อง
คู่กันตลอดเลยนะ
โอ้โห ตั้ง4-5 เรื่องคู่กันมาเยอะมากใช
อ๋อหมายถึงเล่นละครน่ะเหรอ
ใช่
อ้าวแล้ววัน่นี้เจอภรรยาตัวจริงรู้สึกยังไง
ก็คู่ฉันนะ
<laughs> แพ้พี่ธัญญา
วิกกี้ มีห่วงไหมเนี่ยเขาเล่นคู่กันตลอดอย่างเงี้ย
ไม่ห่วงค่ะตามสบาย ลูกสองลูกสอง
ลูกสองแล
<laughs> ลูกส้
นี่
ว
อง
จะบอกว่าสองคนเนี่ยเราไม่เคยเห็นในสตูดิโอนะเพราะว่าถ้าเกิดจะไปสัมภาษณ์เนี่ยต้องไปหาเขาที่บ้าน
ค่ะ
<laughs> เออทำไมทำเรื่องไม่ใช่ช่วงนั้นมันเป็นช่วง
แต่วันนี้คุณก็มาน้องคุณถ้าผมต้องเจอน้องคุณก็ต้องมาที่นี่
ใช่ใช่ใช่
ทำไมวันนี้ถึงมาที่นี่ได้
มีเรื่องอยากจะมาเล่าให้ฟังไง
นี่
ใช
ปะโท
เอาจัดไป
่
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าบ้านชายบ้านเราเนี่ยจะเป็นบ้านที่แบบชอบทำกิจกรรมอยากจะออกไปข้างนอกอยากจะพาลูก่ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่เนาะมันแบบอดไม่ได้ที่
ใช
อือหือ
จะรู้สึกว่าต้องห่วงความปลอดภัยต้องห่วง
จริง
ห่วงเรื่องสุขภาพ
เรื่องของสุขภาพ
จริง
ความสะอาด
ความสะอาดโอ้ยยิ่งช่วงนี้
ค่ะ
PM 2.5 โอ้
ใช่
ขึ้นมาอีกแล้ว
โห
คุณ
จ้า
อะไรกันเนี่ยนี่คือแบบ
คือน่ากลัวมากนะ
ถึ
ใช
คะ
งขั้นว่าแบบเนี่ยให้ลูกออกไปเล่นข้างนอกบ้านแป๊บเดียวเดินกลับเข้ามาตาแดงน้ำมูกไหลใสๆมา
่
ใช
แบบ
โอ่
คือแบบ
้
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
กี่ขวบกันแล้วบ้างอะคะคนโต
คนโต 6กำลังจะ6 คนเล็กกำลังจะ2
หก ใช่ค่ะใช่
อืม
ซึ่งปกติทุกเช้าที่ตื่นมาพี่ดูว่าข้างนอกอู้บรรยากาศโรแมนติกมากโรแมนติกไหม
หมอก ใช่โอ้
หมอก
หมอกลง
โห
เพลงพี่เบิร์ดมาเลยหมอกหรือควันออกไปถึงปุ๊บน้ำมูกไหล
โอ้โห
ไม่ควันเต็ม
หนักมากช่วงนี้หนักจริงครับ
อะไรจะดูแลลูกยังไง
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องมี item สิครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลย นี่
อ่า
ให้ดูก่อน จริงๆ ถ้าให้ดูแค่นี้กี้เชื่อว่าแฟนๆ รายการคุยแซ่บโชว์จะต้องรู้จัก เพราะเป็น item ที่ขายดีมาก แล้วก็ขาย
นี่พี่ก็ใส่
ค่ะติดกันด้วยใช
ติดแล้วเห็นไหมคะ
อันนี้ก็ใส่
่ ติดด้วย
คือต้องบอกจากประสบการณ์จริงเลยว่ากี้เป็นคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วเป็นคนที่มีน้ำมูกใส
อือหือ
แล้วเป็นคนที่เหมือนแบบมีอาการจากฝุ่น จากอากาศที่ไม่ดี แล้วก็จากโรคประจำตัวด้วย คือตัวนี้เป็นตัวช่วยชีวิตกี้เลย คือมันทำให้ผ่อนคลายและทำให้หายใจสะดวกขึ้น
จริง
คือตอนนี้กี้ดีใจมากที่เขามีสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ด้วยนะคะสำหรับ
ค่ะ
แฮปปี้โนส นะคะสติกเกอร์ตัวนี้ก็คืออันนี้เป็นลายของผู้ใหญ่เนาะ
ใช่
คืออันนี้กี้อะจริงๆแล้วส่วนตัวกี้ชอบติดแมสแต่จริงๆมันเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายมาก
อือหือ
ใช่
เพราะว่าเราสามารถติดหมอน ติดเสื้อ
ติดเสื้อติดแอร์ติดแอร์ติดพัดลมได้
อือหือ
ติดแอร์ติดพัดลมได้เลยใช่ค่ะ
เลย
คือหอมสดชื่นมากตัวนี้เป็น item ที่ต้องมี แล้วก็ติดไปตลอดทุกครั้งที่เราออกไปนอก
ใช่
เอาใช่แล้วเวลาสมมติลูกเราสองคนนี้ออกไปแล้วแปะอย่างเงี้ย
บ้าน ค่ะ
เราอุ่นใจขนาดไหน
อุ่นใจเลยเอาต้อง
ในฐานะของพ่อเลยนะ
คือต้องบอกจริงๆว่าคือด้วยความที่ลูกเนี่ยพอมาถึงอายุหนึ่งเขาก็ต้องออกไปมีสังคมเขาก็ต้องไปเรียนไปโรงเรียนเจอเพื่อน
ใช่
ใช่
แล้วเอาอะไรกลับมาด้วย <laughs> ก็ต้องมี
เราก็ไม่รู้เขาเอาอะไรกลับมาบ้างน้ำมงน้ำมูกอะไรใช่ไหมคะ
เป็นเชื้อโรค
ค่ะเรื่องปกติของเด็ก
เป็นหวัดเป็นอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือแบบมันจำเป็นเลยมันต้องมีเพื่อที่จะช่วยทำให้เราอุ่นใจขึ้นว่าอ๋ออย่างน้อยบรรเทาอาการได้ช่วยในเรื่องของอาการหวัดอาการคัดจมูกเป็น
ค่ะ
น้ำมูกใสๆ
จริง
คือช่วยได้หมดคือเอาพูดจริงนะถ้าสมัยก่อนนะ
ภูมิแพ้
เราต้องย้อนไปถึงภูมิปัญญาไทยพ่อแม่เราตอนที่เราเด็กๆเนี่ย <laughs> เป็น
พวกสมุนไพร
ตอน เราเด็กๆพ่อแม่ทำไงเวลาเป็นหวัดหรือว่าคัดจมูกหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
ทุบหัวหอมเลยครับ
เออ
ใช่
วางอยู่ข้างหมอนอะไร
อันนี้จริง
อ
ใช่ใช่
เงี้ยให้นอน
าใช่
แล้วถามจริงได้ผลไหมโล่งนะ
เออก็จริงนะ
ใช่
ใช่
แล้วธัญญาเนอะ
สมุนไพรเนี่ยคือล้ำเลิศ
ที่สุดแล้ว
ใช่
เนาะ
แต่พอถึงเวลาจริงๆมันจะมีปัญหาตามมาคือความฉุนของหัวหอม
ค่ะ
จริง
แสบตาอะไร
พร้อมกลิ่น
ใช่
ต่าง
ร้องไห้แสบ
ใช่
แล้วเพื่อนไม่คบด้วย
ตา
ๆได้นะสิ
นี่สำคัญ
คือทุกวันนี้
เป็นกลิ่นที่ติดตัวไปเลย
ไม่ต้องแล้วทำให้ชีวิตง่ายขึ้น
เออ
ถูกต้องค่ะ
ชิ้นเดียวอย่างเดียวแกะแล้วก็แปะได้เลยง่ายมาก
อืม
เนี่ยเดี๋ยวลองเลยเพราะว่า
ซึ่งธัญญาต้องบอกนะว่าคือ แฮปปี้โนส เนี่ยอยู่กับคุยแซ่บโชว์มานานมากแล้วขายดีมากเลยแล้ววันนี้คือเอาตัวพ่อตัวแม่ตัวจริงที่มีลูก
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
จริงๆอ่ะ
อือหือ
เอาไหมทุกคนรู้เลยว่า ก่อนที่จะปล่อยลูกออกไปโรงเรียนปล่อยลูกออกไปเล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราติด
นี่
แฮปปี้โนส ไว้อย่างน้อยเรายังมั่นใจว่าเขากลับมาเขาไม่ขนอะไรกลับมาด้วย
ค่ะ
ใช
ใช่แล้วมั่นใจด้วยอะไรรู้ไหมมั่นใจด้วยความที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นเภสัชกร
่ นี่
คุณนี
คุณนีเป็นเภสัชกรหญิงเพราะฉะนั้นคือมีความรู้แล้วก็นำเอานวัตกรรมตรงนี้เนี่ยมาใช้เพราะว่าก็คือการที่เอานวัตกรรมของภูมิปัญญาไทยเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
การนำเอาหัวหอมมาทุบเนี่ยเอามาไว้ในแผ่นสติกเกอร์
อืมอืมอืม
อือหือ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ใช้เอาหัวหอมที่เป็นหัวหอมแดง
อืม
มันจะมี quercetin เยอะมากที่สุดเป็นหัวหอมแดงเนี่ยแหละครับแล้วเอา
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
มาใช้ใส่เข้าไปแล้วก็ blend เพิ่มประสิทธิภาพด้วยกลิ่นหอมจากยูคาลิปตัสเปปเปอร์มินต์แล้วก็ลาเวนเดอร์ด้วย
อืม
มันยิ่งทำให้แบบเวลาใช้แล้วแบบสดชื่น
หอมมาก
ต้องบอกคุณ
สบายใจ
อืม
ผู้ชมนะครับว่า แฮปปี้โนส เนี่ยได้รับมาตรฐาน ISO แล้วก็ GMP ด้วยนะแล้วคือตอนนี้ส่งออกทั่วจะบอกว่าทั้งโลกแล้วก็ว่าได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วเราชอบสูตรไหนกันที่สุดอะคะ
จริงๆชอบทุกสูตรเลยนะแต่ชอบที่สุดก็คือชอบนี่แหละครับ
อือหือ
ตัว original ค่ะนี่น้องหอมม่วง
สี original นี่เลยเพราะว่า
ค่ะ
ชอบมากเลยเพราะตอนนี้เขาออก packaging ใหม่แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่เรามาเปิดตัว packaging ใหม่นะคะกี้เชื่อว่าแฟนๆหลายคนที่เคยใช้ยี่ห้อนี้เขาจะเห็น
อือหือ
packaging เก่ามาก่อนแต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเปิดตัว
ค่ะ
packaging ใหม่ทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่
อืม
ที่แตกต่างก็คือตอนนี้ของเด็กที่ชอบมากเพราะว่าลูกต้องชอบแน่ๆคือเขามีลายการ์ตูนออกมาใหม่9ลาย
ค่ะ
อ๋
อ่า
ซึ่งเป็นลายน้องหอมแต่มันจะเป็นเหมือน
อ
random นะคะคือถ้าเราซื้อไปลูกสามารถสะสมได้ด้วยแล้วเขาก็จะ
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเขาแปะไปบนเสื้อเวลาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าสนุกแล้วก็มีความสุขกับ
อืม
อือหือ
การ์ตูน สติกเกอร์การ์ตูนที่เขาใช้
เอาแม่ชอบแล้วลูกพ่อชอบไหม
พ่อชอบมาก
จะบอกว่าคนนี้ชอบของเด็กแต่จริงๆกี้ชอบ
เอาพ่อ
เอาจริงๆนะคือถ้าให้ใช้เลือกใช้อันนี้ครับ
ของผู้ใหญ่
ลายการ์ตูน
<laughs> แล้วทำไมต้องแปะข้าง
ลายการ์ตู
หนู
ใน
น
ชอบลายการ์ตูน
พ่อปีนี้พ่อเท่าไหร่แล้วเนี่ยมันชอบเหมือนลูกเลยเนี่ย
ชอบเหมือนลูก
มันคือความสุขส่วนตัว
อ่ะเข้าใจ
ใช
เวลาแบบเฮ้ยมั่น ก้มลงไปมองแล้วมันชื่นใจดีแต่เอาจริงๆเข้าใจว่าแบบถ้าเป็นลูกเป็นคุณมีไอ้คุณภรรยา
อ่า
อ่า
เป็นลายการ์ตูนไม่มีปัญหาแต่ผู้ชายบางคนออกไปทำงานข้างนอกอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมัน
อ่าใช่ อาจจะเขิน
ใส่ลายการ์ตูนเขินๆนิดนึงหรือเปล่าทุกวันนี้ต้องบอกเลยนะครับวันนี้เป็นที่แรกที่รายการคุยแซ่บโชว์นะครับที่
ใช่
ใช่ค่ะ
จะเปิดตัวลายใหม่ใช้ลายกว่าเดิมแน่นอนครับทั้งแพคเกจจิ้ง่ด้านนอกเนี่ยนะครับเป็นแบบใหม่เลย
ใช นี่
ใช่เพราะปกติพี่อะทำงาน แฮปปี้โนส บ่อยมากอันนี้คือใหม่ล่าสุดเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ธัญญาปล่อยให้สองคนเลยนะขอโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้กับแฟนรายการของคุยแซ่บโชว์ครับ
จัด
ได้เลยค่ะจัดไปเลยนะคะสำหรับแฟนๆคุยแซบโชว์นะคะวันนี้โปรโมชั่นเด็ดมาก6แถม6ยกโหลไปเลยนะคะ
คืออะไรอ่ะ
ก็คือนี่ค่ะรับไปเลยนะคะก็คือ Happy Nose Kids นะคะ6กล่องนะคะยังไม่พอนะคะเราจะแถมไปอีกของผู้ใหญ่อีก6กล่อง
แถมไปเลย
อือหือ
รวมเป็น 12กล่องนะคะในราคาพิเศษเพียง 1,299 บาทเท่านั้นเอง
แล้วถ้าโทรทันนะครับสำหรับ 200 ชุดแรกเนี่ยนะครับแถมไปอีกแมสอีก10ชิ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
ด้วยครับ
ใช่ค่ะ
อือหื อ
นั่นเลยติดต่อมาได้เลยนะคะที่ LINE แอดนะคะ @ นะคะ CS63
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่จริงๆสำหรับกี้นะกี้ว่าง่ายสุดคือ add QR code ตอนนี้เลยหน้าจอ
เดี๋ยวนะคือต้องโทรทัน
ค่ะขึ้นหน้าจอ
ใช่ค่ะ
200แบบมันจริงๆนะชาย5
ครับ
วินาที200ก็หมดแล้วอะ
ของชายจองไปก็200เกือบ200แล้วครับ
คุณจะให้
ใช้ทุกวันน่ะ
เอาจริงๆ
คุณมาคุยแซ่บโชว์ทั้งทีเราไม่ต้องไปถ่ายคุณถึงบ้านเนี่ยให้มากกว่านี้หน่อยได้ไหม
เอาจริงๆเดี๋ยวเราก็อาจจะแถมให้นะคะมากกว่า 200เซต
ถามคุณนีเลยไหมโทรถามคุณนีหน่อยได้ไหม
โอเค
คุณนีใจดีโทรได้ไหม
เต็มที่เลยครับ
ขอตอนนี้เลย
โทรได้ไหมโทรได้ไหมคะโทรที่เบอร์อะไรคะ
โทรที่เบอร์ 021148043 นะครับโทร 021148043 ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหรือไม่ก็
ค่ะ
add ไลน์เลยนะคะ @cs63 หรือไม่ก็ add QR code หน้าจอตอนนี้ได้เลยคือบอกเลยกี้ว่าคุ้มมากเพราะว่าเราได้ใช้ทางครอบครัว
ค่ะ
ใช่
แน่นอนที่สำคัญคือจริงๆอันนี้บอกจากประสบการณ์จริงคือเป็นโรคภูมิแพ้จริงๆกี้นะคะ
อือหือ
แล้วกี้ใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว
อืม
อันเนี้ย love สุด
work สุด
ไม่ฉุนเพราะบางทีเอาจริงๆบางทีเราใส่แมสตลอดเวลาหรือเราแปะตรงเนี้ยถ้ากลิ่น
อืม
ค่ะ
มัน overpower เขาเรียกมันเยอะเกินมันจะกลายเป็นทำให้กี้เวียนหัวแต่อันเนี้ยคือแบบ
และกลิ่นทน
relax มาก
อยู่ได้12ชั่วโมงเลยนะครับแล้วง่ายมากเลยติดตรงนี้เสร็จปั๊บเปลี่ยนที่เสร็จลอกมาปั๊บแปะอีก
ถูกต้องค่ะ ลอก
คุณชายแต่คุณไม่รู้มันสามารถถอดและแปะได้ถึง20
ที่หนึ่งบนแมสหรืออะไรก็ได้
ครั้ง
20
20
ด้วยก
ครั้ง
ครั้งอันันี้แปะ
น
คุ้มมาก
แมสด้วยเนี่ยนะคะกี้ก็จะแปะแมสเป็นประจำอันนี้คือแมสที่ใส่มาในรายการนะคะก็
เอากันย้ำก่อนนะก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือซื้อ6แถม6
ครับ
ซื้อ 6
ทีมงานขึ้นหน่อยซื้อ 6 แถม 6 ในราคาเพียงอ๋อแล้วแถมแมสอีกเหรอ
ซื้อ 6 แถม 6
แถมแมสอีก 10
ใช่ค่ะ
แถมแมสอีก10
ชิ้นครับ
ชิ้นนะครับรวมเป็นแค่
ใช่ค่ะ
1,299 บาทแค่นั้นเอง 02 114 8043 หรือว่าทางไลน์ง่ายสุดเลยคือ
ค่ะ
@cs63 สแกน QR code ก็ได้
ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยนะคะ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่
วันหลังว่างๆมาคุยแซ่บโชว์กันหน่อยนะ
เดี๋ยวนั่งรอตรง้นี้ได้ไหม
ได
รอ
เทปต่อไปเลย
เราพร้อม
สัมภาษณ์กับคู่เนี้ยมานานมากแล้ววันหลังมาหน่อยนะ
ได้
ได้เลย
แต่วันนี้ขอบคุณมากที่
เลย
ค่ะ
มาของ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณมากๆ
แฮปปี้โนสครับ
ับ
ขอบคุณค่
เลยค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
พักกันสักครู่ครับ
ะ
ะ
ช่วงหน้าคุยต่อพี่
ดูคุยแซบโชว์จบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ